นิพพานคืออะไร เคยมีคนกล่าวไว้นะครับว่านิพพานนั้นคือความตาย หรือเป็นชื่อเรียกการตายของพระอรหันต์ ประมาณว่าถ้าพระอรหันต์ตายก็เรียกว่านิพพานประมาณนั้นนะครับ ซึ่งนั่นคือความคิดที่ผิดนะฮะ ท่านพุทธทาสท่านได้อธิบายคำว่านิพพานไว้ดังนี้ครับ นิพพานไม่ใช่ความตาย และก็ไม่ได้เกี่ยวกับความตายเลยแม้แต่น้อย แต่นิพพานนั้นหมายถึงความเย็นแห่งสังขาร จะชั่วคราวหรือตลอดไปก็ได้ ซึ่งมีข้อความบาลีอยู่คำหนึ่งนะครับ ซึ่งแปลเป็นไทยก็ได้ประมาณว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าหรือพระพุทธเจ้านะครับ ปรินิพพานแล้ว ย่อมทรงแสดงธรรมเพื่อให้สัตว์ทั้งหลายปรินิพพานด้วย ก็ชัดเจนนะครับว่าการปรินิพพานนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะหากตายแล้ว พระพุทธเจ้าก็คงจะแสดงธรรมให้สัตว์ทั้งหลายไม่ได้ใช่ไหมครับ และคำว่านิพพานนั้นก็หมายถึงความเย็น การดับซึ่งกิเลสความทุกข์ทั้งหมด ไม่เหลือไว้ในใจแม้แต่น้อย มีเพียงความเย็นกายสบายใจ โดยที่ยังไม่ต้องดับสังขารครับ กระผมขอกราบท่านพุทธทาสภิกขุด้วยหัวใจครับ ขอให้เพื่อนๆพบเจอแต่ความดี พ้นจากความทุกข์ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ